คมนาคมพลอากาศเอกประจิน จั่นตองครับเป็นประธานพิธีฉลองความสำเร็จหัวเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าลอดแม่น้ำเจ้าพระยาของโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับส่วนสัญญาที่ 2 ตั้งแต่ช่วงสถานีสนามชัยถึงสถานีท่าพระครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้งานก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วเสร็จประมาณ 68% นะครับถือว่าเร็วกว่าแผนที่มีการตั้งคาดเอาไว้นะครับและที่สำคัญครับงานก่อสร้างทั้งหมดจะแล้วเสร็จในช่วงปี 2559 ซึ่งทางรฟม.ยืนยันนะครับว่าการเปิดรถไฟทั้งระบบจะสามารถดำเนินการได้ในช่วงปี 2505 ขออภัยครับปี 2562 ในช่วงเดือนเมษายนครับส่วนสำหรับงานก่อสร้างสัญญาที่ 2 ของรถไฟฟ้าสีน้ำเงินนี้นะครับถือว่าความคืบหน้าตอนนี้น่าพอใจพอสมควรและก็เดือนกุมภาพันธ์ในปีหน้ารฟม.น่าจะสามารถสรุปการหาบริษัทเอกชนที่จะบริหารระบบเดินรถได้นะครับซึ่งจะเป็นรฟม.ที่เป็นผู้ได้รับสัมปทานเดินรถรายเดิมช่วงบางซื่อหัวลำโพงหรือไม่นั้นหรืออาจจะเป็นการเจาะจงว่าเป็นเอกชนรายใดแต่ว่าทางกระทรวงคมนาคมก็ยังคงย้ำเรื่องของความสะดวกในการเดินทางต่อเชื่อมที่จะไม่ให้เป็นภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนเป็นหลักนะครับส่วนงานก่อสร้างในอุโมงค์คาดว่าจะแล้วเสร็จอย่างที่บอกครับในช่วงเดือนเมษายนในปี 2558 ทั้งนี้งานก่อสร้างรถไฟฟ้าสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแคและก็บางซื่อท่าพระนะครับระยะทางทั้งหมดประมาณ 27 กิโลเมตรจะมีด้วยกันทั้งสิ้นประมาณ 19 สถานีซึ่งความก้าวหน้าของการก่อสร้างทั้งโครงการมี 5 สัญญาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 57% ครับ ส่วนอีกหนึ่งงานนะครับที่